วันนี้เราจะมาอยู่กับกีตาร์ All Solid เป็นกีตาร์ที่ทำจากไม้แท้ทั้งตัวเลย
อืม
บอกไว้ก่อนว่ากีตาร์ All Solid เนี่ยในท้องตลาดทั่วไปน้องโอที่เห็นประมาณราคาเท่าไหร่
โอ้ก็จะมีสองหมื่น up นะพี่นะ จริงๆ ถ้าสำหรับผมสองหมื่น up เลยนะ
ครับที่ถูกที่สุดที่เคยเห็นเนี่ยประมาณ
ที่เคยเจอ
หมื่นห้าหมื่นหกพัน นี่แหละประมาณนี้นะครับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้ Kazuki สามารถทำราคาได้ค่อนข้างจะประหยัดมาก มีระบบไฟฟ้าให้ด้วย ในส่วนของความพิเศษของตัวนี้ก็คือมันเป็นซีรีส์เดิมของคาซูกินะครับ
ซีรีส์เดิม
ก็คือ Kazuki All Soul แต่วันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด คือแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะมาแค่ทรง Dreadnought แล้วก็ โอ เอ็ม มาบ้างปะปาย
ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าไม่มี แต่วันนี้ Kazuki ติดตั้งระบบไฟฟ้าของ Kazuki มาให้ ระบบ Trans Acoustic เอส โอ
อืม
ชื่อของมันนะ มีทั้ง piezo แล้วก็มีไมค์ด้วย
อืม ครับ
แล้วมี reverb แล้วก็มี delay ให้เล่นด้วย
ครับผม
ที่สำคัญ Trans Acoustic เนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Trans Acoustic เนี่ยคือมันมีลำโพงฝังไว้ที่ไม้ด้านหลังนะฮะลำโพงเนี่ยถ้ามองเข้าไปอาจจะมองเห็นยากนิดนึง
อืม ครับ
ลำโพงตัวหนึ่งประมาณสักขนาด สอง นิ้ว แปะอยู่ที่ตัวไม้ค้ำโครงอันที่สามตำแหน่งที่เขาวางไว้ก็คืออยู่ตรงนี้
อ๋อด้านใน
ทำให้มีเสียงในตัวเองนั่นเอง ก่อนที่พูดถึงสเปคนะ ผมพูดถึง Trans Acoustic ก่อน
อืม
ก็คือตัวนี้มันดียังไง ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเล่นโดยที่ไม่ต้องมีตู้แอมได้ คือมันเป็นความฝันของทุกคนอยู่แล้วว่าเราอยากจะเล่นกีตาร์ที่แบบเฮ้ยเสียงดี ตู้แอมมันก็ขี้เกียจแบกอ่ะ มันก็เลยเกิดระบบ Trans Acoustic ตรงนี้ขึ้นมา ตอบโจทย์คนเล่น
คือข้อข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเอฟเฟกต์ในตัว มีทั้งเอ่อมี
ครับ
reverb แล้วก็คอรัส
อ่า
นะฮะเวลาแบบเราไปเล่นร้านอาหาร หรือว่าจะไปปิกนิกไปแคมป์อย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นคือเสียงมันก็จะแบบทำให้ดูเพราะน่าฟังขึ้นแบบ
อ่า มีมิติ มันเหมือนเรามีลำโพงตัวเล็กๆตัวหนึ่งอยู่ข้างตัว
<laughs>
ไอ้ดอกลำโพงสองนิ้วเนี่ยมันก็เปิดสุดแล้วก็ไม่แตกด้วยนะ
อืม
และให้เสียงที่ระยะทำการนี่ไกลพอสมควร
ไกลไกลได้ยินได้ยินอืม
อ่าไกลพอสมควรนะครับอ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ไม้หน้านะครับเป็น Solid Sitka Spruce เป็นเคลือบเงาทั้งตัว ในส่วนด้านข้างนะครับ กับด้านหลังเป็น Solid Mahogany
อืม อืม
อ่า คอก็เป็นแบบ Mahogany เหมือนกันทั้งแท่งสิ่งที่พิเศษมีอยู่สองอย่างที่ผมชอบ
อืม ครับ
ตัว bridge เนี่ยที่เราเห็นสะพานสายเนี่ย
อืม อ่าสะพานสาย
มันไม่ใช่ Rosewood
มันเป็นอะไรครับพี่
มันเป็นไม้โกโกโบโล ซึ่งมันไม้เนื้อแข็งอาจจะแข็งกว่ามะฮอกกานีหรือว่า rosewood นิดหน่อย มันเลยทำให้ประกอบกับกระดูกที่เป็นหย่องเนี่ย
อืม
มันสร้างความกำทอนได้
อืม
แน่นเลยอะ
แน่นแน่นแน่น
นะมันเป็นเพราะหย่องด้วย แล้วก็หมุดที่ให้ไปนะครับ
ครับ
ฝังมุก ตรงนี้เป็นมุกจริงเป็นเปลือกหอยมุก
อามุกจริงอ่า
แล้วก็เป็นหมุด ebony เป็นไม้ไปเลย
อืม ไม้ไปเลยนะ
มันยิ่งทำให้ย่านเสียงกลางแหลมเนี่ยคมมากขึ้น
โอ้ใช่พี่เป็นไม้จริงๆด้วย
ใช่ไหมครับ ลูกบิดก็เป็นแบบ Open Gear Open Gear เลยดูแลรักษาง่ายนะครับ
ก็สวยงามนะครับ
ครับผม แล้วก็เป็นสีทองแบบไม่ได้ทองอะไรมากนะดูแบบไม่เวอร์วัง
สีทอง อืม
แต่ดูดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สวยงามมากๆเลยตัวนี้ใช้ขอบเป็นไม้มะฮอกสลับกับเมเปิลเลยไอ้ที่สีขาวๆตรงนี้นะครับเป็นเมเปิล
อืม ครับ อ๋อ เมเปิลนะ
ฝังสลับกับมะฮอกกานีแล้วก็รอบเสาโฮเป็นเปลือกหอยมุกแท้
ถึงไหนครับเป็นอะไรครับ ว้าว
คือมันสวยจริงๆนะแล้วงานนี่ประกอบนี่เนียนกริบเลย
อืม
นะครับแล้วหัวก็เป็นไม้เมเปิลนะครับฝังอยู่บนเพจที่เป็น rosewood
งานเขาดีมากเลยนะ คือแบบ
ส่วนมากเราก็จะเจอที่เป็นไม้อัด
เนียน ครับ
อ่าแล้วก็ถ้าเป็น all solid เนี่ยมันก็จะเป็น all solid แบบแห้งๆอ่ะแต่ตัวนี้มันดูชุ่มฉ่ำดูแบบสวยงามมากๆเรียกว่าสเปคที่จัดให้เนี่ยก็ให้ที่สุดแล้วที่จะให้ได้นะครับในราคาที่แบบจับต้องได้
อืม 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 อืม
ระบบ trans acoustic ตัวนี้จะเป็น reverb มีคอรัสให้ด้วยสามารถใช้ตรงโมดูลตรงนี้ควบคุมเวลาเราต่อตู้แอมได้ด้วยมีคนเคยถามว่า
อืม ครับ
trans acoustic ตัวนี้ไปใช้กับตู้แอมได้ไหมหรือว่าลำโพงในร้านได้ไหมถ้าสมมุติว่าถ้าเรามีลำโพงที่บ้านเราก็เสียบไปเลย
ถ่านเป็นไงพี่ ถ่านถ่าน
ถ่านมีอยู่ในตัว
อ๋อมีอยู่ในตัวเลยนะ
เป็นถ่านลิเธียม
อืม
นะครับสามารถที่จะใช้สายชาร์จอันนี้
อ๋อ เป็นสายชาร์จ
อ่าร่วมกับเต้าเสียบที่เป็นเต้าเสียบโทรศัพท์นี่แหละธรรมดาเลยื
อ ม
อ่าอยู่ได้ประมาณผมว่าน่าจะประมาณห้าชั่วโมงน่าจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จตรงนี้เสียบตรงนี้นะครับ
อืมก็ไปใช้ได้
ทั้งหมดทั้งมวลก็ประกอบกันเป็น Kazuki All Solid ทั้งสามรุ่นก็คือที่ผมถือก็เป็น Dreadnought แล้วก็
จี เอ ครับ
นี่ โอ เอ็ม
อืม
อ่ามาครบเลยนะครับใครชอบแนวไหนก็ซื้อแนวนั้นละ
อ่า ชอบทรงไหนจัดทรงนั้น
ทีนี้ก็ไปสู่ช่วงสำคัญละไปลองฟังเสียงในหลายๆแนวกันดูแล้วกันนะครับไปฟังกันเลยครับ
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ครับก็ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมช่องทางการติดต่อเราเข้ามาดูในเว็บไซต์
ครับ
Music and Trance ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ YouTube
อ่ายูทูบ
ก็ขอลาไปด้วยเจ้า Kazuki All Solid ทั้ง สาม รุ่นนี้แล้วนะ
ครับผม
Music and Trance
เติมเต็มความฝันเพื่อคนรักดนตรีครับ
เพื่อคนรักดนตรี